สวัสดีครับอยู่กับผมมิสเตอร์เอิร์นวันนี้ผมจะกลับมาต่อกับเกมปีศาจกันหลังจาก part ที่แล้วที่ผมเอาเพชรแท้ทั้งหมดนั้น มาวางไว้ตรงนี้ได้แล้วก็ มันก็น่าจะปลดล็อกสักที่หนึ่งอะแต่ผมไม่รู้มันคือที่ไหนอะขอดูแผนที่แป๊บ น่าจะต้องไปดูที่ชั้นข้างบน อย่าโผล่มานะ ไม่ save ทุกการขึ้นแต่ละชั้นเฮ้ยผมได้เสียงประตู ไม่ใช่ห้องนี้ เมื่อกี้ผมได้เสียงตู้มแบบตู้มอ่ะ เปิดกล่องได้ไหมไม่ได้ ถังอ๋อใช่เราผลักไปแล้วขอค้นอีกรอบนึงนะ นี่ผมต้องดูทีละห้องเหรอเพื่อหา พวกไอ้เนี่ย หาประตูว่าอันไหนถูกอ่ะ อ๋อ แต่ห้องนี้มันปลดเหรอเอาเปิดโน้ตอ่านก่อนเลย14จำได้ไม่ลืม ดร.อัลเบิร์ต 12 เมษายน 2549 ผมยังคงตามหาเธอต่อไปแต่ไม่เจอร่องรอยของเธอเลยแม้แต่รอยเท้าที่เต็มไปด้วยฝุ่นของชั้นใต้ดินก็ไม่มีปรากฏให้เห็น เวสเปียโน ดอกทิวลิป อ้าวเอาเต็ดเลยใช้ ทำร้ายธรรมชาติ ปลูกทำไมต้นทิวลิปเจอแล้วแต่ไม่สนจะตัดต่อไป ใช้กรรไกรตัดผมผีได้ไหม ไอ้ปีศาจ เกมชื่อปีศาจเราจะเรียกผีไม่ได้นะ รอแป๊บหนึ่ง ทำร้ายหมด มาจะมี item buff สุดยอดซ่อนอยู่ ว้า เฮ้ยเดี๋ยว ผมยังไม่เอาของเลยฝ่ามือ ดูเหมือนกล่องจะใส่รหัส ไม่รู้ครับ ฝ่ามือมือมี5 นิ้วเพราะฉะนั้นเลขก็คือ5 5 5 5 5ก็กลับไปแล้วปลดล็อกประตู อ๋อตรงนี้เหรอ เซฟ โอ้โหอยู่อย่างไกลอ่ะ ชั้น1ใช่ไหม ยา ไม่มี โอเคเราต้องไปที่ชั้น2ที่ห้องเปียโน เฮ้ย มันโง่ไอ้ควาย ไอ้กูโอ้ โหลืม save โอ้จะ โอเคผมมาตรงเนี้ยจะไปตัดต้นไม้ทำลายป่าต่อ ไม่มีอะมีแค่ของนี่มันคืออะไร ตาแห่งนกเหยี่ยว โอ้สุดท้ายต้องไขรหัสตรงนี้แน่เลยงั้นไปทำเลยดีกว่า ชักโครกก็ทำอะไรไม่ได้เหรอห้า มือ แล้วมันมีรูปบางอย่าง ขอดูแป๊บนึงนะ เอ้ยทุกคนผมรู้แล้วไอ้5 นิ้วอ่ะไม่เกี่ยวมันเกี่ยวกับไอ้นี่เว้ยตรงนิ้วอ่ะมันจะมีข้อใช่ไหม เนี่ยนิ้วก้อยมี1 2 3 4 4 3 1 2 3 4 5 5แป๊บนึงนะ4 3 5 3 2 4 3 5 3 2เอ้ยครั้งนี้ง่ายกว่าครั้งก่อนได้รับค้อน เอาไปตอกใครครับตอกผีแน่ๆเลยไอ้ตอกปีศาจแน่ๆเลยชอบ โอเคงั้นเราก็แวะห้องน้ำด้วยเพราะว่าผมต้องเอาของไปใส่ เฮ้ยไม่มี อย่าโผล่นะ ในตานกเหยี่ยวเหลือแมวกับหมา เราจะต้องเอาค้อนไปทำอะไรทุบกระจกให้แตกไม่ใช่ งั้นแสดงว่ามันต้องมีอีกห้องหนึ่งที่ปลด เอ้ยไอ้นี่เปล่าชั้น3อ่ะที่มันไอ้เนี่ยที่มันยังไงดีวะ ที่มันเชื่อมห้องต่างๆอ่ะ ไอ้2 3 3 4อันนี้แน่ถังอ้าวเอ้ยไม่รู้ใช่เอา น้ำมันก๊าซทุบให้หมด อยู่ไปก็โลก เกะกะ ใช้ค้อนทอ ถัง นั่นแหละอีกอันนึง ไม่มีเลยมีแค่อันเดียวคือน้ำมันก๊าซเติมก่อน สวยแล้วก็เซฟ จุดไฟ โอ้โห ทุบ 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 เจอแล้วแต่ก็ต้องทุบเพื่อเคลียร์ทางดี แตกร้อย เฮ้ยมีทางมันมีทางวัดซ่อน ในตาแห่งแมว What อัศวินอมตะเอาผลักได้ อัศวินอมตะทำอะไรได้บ้าง ของมีไหมจ๊ะ ไม่มีของอะไรเลยมีแต่เลือด ดูเหมือนกล่องนี้ต้องใช้รหัสสำหรับเปิด มีแต่รหัสนอก อ่านไม่ออกเหรอ มันมีอะไรบางอย่างปะ งั้นผมปลด อยู่ชั้นไหน เราน่าจะกลับไปอยู่ชั้นหนึ่งงั้น โอ้ถ้าผีไล่ตอนนี้ตายนะ โอ้โห ดูดิกลับมาที่เดิมให้ด้วย ดูเหมือนต้องใช้รหัสสำหรับการเปิดงั้นยังแล้วกันเราค้นอะไรได้บ้าง กล่องมีทำไมไม่คิดจะเปิด ตัดดอกกุหลาบไม่ได้ฮะ นั่งนอนยืนกินไม่ได้ ไอเทมตอนนี้เรามีอะไรบ้างนะเรามีตาแมว ไม่รู้ ขึ้นไปดูแผนที่ชั้น3ก่อน ไอแผนที่ที่มันบอกทางลับอะ หรือมันมีแค่2ชั้นวะ เอ้ยเราปลดหมดแล้ว อย่า เอ้ยเดี๋ยวเรายังมีค้อนทำไมมันทุบไม่ได้ เซฟ สวยไป 2B 3A ใช่เราปลดไปหมดแล้วงั้นต้องไขรหัสตรง 3B ให้ได้ แต่มันมีอีกตรงนึงที่ยังไม่ปลด เราขอกลับไปห้องไอ้ที่ชนะเทพมันเคยอยู่ก่อน เฮ้ย มา part ที่แล้วก็เล่นกันอย่างเงี้ยขอเล่นอีกรอบแล้วกัน ทางที่ถูกตัดเหมือนจะไม่มีการคอมเมนต์อะไรเพิ่มเติมจากพี่ปาโมของเรานะครับตอนนี้ผู้เข้าแข่งขันของเรามาแล้วผมก็จู้เขาไปเขาประมาทครับเขาชนแล้วครับ แต่ตอนนี้พี่เซิร์นได้ใช้ความฉลาดอันหลักแหลมของเขาในการจู้แล้วก็ไปลาก่อนสวัสดีครับ ผมไม่กลับเข้าไปอีกแน่นอน ต้องกลับไปห้องเดิมเราจะผ่านทางชั้นตรงนี้ไปเพราะว่าผมขี้เกียจลง ทะลุเอาดีกว่าผิดห้อง โอเค ไป เฮ้ย ทุกคนเฮ้ยตอนแรกดูรหัสไม่ได้ตอนนี้ดูได้แล้ว72ใต้ตีนหมีมี72หมายความว่าไง ใต้ตีนหมีมี72 72เลขหวย69 7269เฮ้ยผมเดินหานานมากเลยเพราะว่าไอ้ห้องนั้นมันไม่มีรหัส โอเคผมได้รหัสแล้วคือ7269ไม่ก็6972มันมีแค่อย่างนั้นแหละ ใช่ ห้องนี้ ผิดวะ ห้องไหนวะ อ่ะห้องนี้ มา เอา6ก่อน9 7 2แล้วบันไดมา เซฟ บันได ผมคิดอยู่ตรงหนึ่งก็คือไอ้ห้องชนะเทพ ผมเมื่อกี้ผมตกใจอะผมเลี้ยวไม่ทัน ตกใจแต่ไม่กรีด โอเคมาถึงห้องที่เจอชนะเทพแล้วผมคิดว่าบันไดน่าจะใช้ตรงนั้นแหละไอ้ตรงที่มีกล่องอะ อย่าใส่รหัสอีกนะ ขอบคุณมาก ได้ตาสุนัขกระโดดลงไปเลยปาโมดไม่โดด ไปเดี๋ยวเราจะไปที่ ชั้นหนึ่งเพื่อใส่ตาหมากับแมวให้ครบแล้วเราก็จะได้ไปกันต่อ ผมคิดว่าผมจะจบภายใน part นี้แหละ ตอกแตกตอกแตก save ก่อน เฮ้ยไม่โผล่ว่ะ ไอ้กว่าผมไอ้ ตอนที่ผมขึ้นไปหาไอ้ชนะเทพเนี่ยกว่าจะไปได้ผมตายหลายรอบมากเลยเพราะว่าผีแม่งโผล่ไม่หยุด ไป เปิด ออกแล้ว โอ้ย ฝนจะตกได้ไหม ไม่มีอะไรไว้ใช่ไหม อย่านะ ทางวังเวงมากเลยโอ้หยุดฝนตกสักที พอเถอะ ชนะเทพ ไม่จริงหรอก ถ้าเราพยายามอีกหน่อยแล้วก็ เราจะต้องหนีออกจากที่นี่ได้แน่ ไปกันเถอะ ยังไม่เข้าใจอีกนี่ไง เกตแก้ว ไม่ว่านายจะพยายามแค่ไหน กันดา มันก็เปล่าประโยชน์ มันดี หรือว่าพวกนายเฮ้ยจูจู จบเอาจบแบบนี้เหรอ เอาสุดทุกคนก็ตุยกันหมดไม่รอด ทำไมไม่ตามพี่ part แรกไปล่ะ โอ้โห โอ้เป็นไป3ชั่วโมง save ไป286ในโหมด normal ก็จบกันไปแล้วครับกับเกมปีศาจแบบจบจริงๆอ่ะจบแบบที่เราตุยกันหมดเลย แล้วค่อยถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับและถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ก็กดกระดิ่งให้ด้วย แล้วผมค่อยติดตามซีรีส์ใหม่ในวันถัดๆไปก็แล้วกันไปแล้วสวัสดีครับ